ตาอายุ75เนาะ
นั่นแหละ75เลยนี่
แน่นี่ก็บ่ธรรมดาตายแล้วฟื้นเด้อนี่
ตายแล้วฟื้นได้นี่
โอ้ ตายแล้วฟื้นแม่นบ่
ตายสองเถื่อ
ตายสองเทื่อ
ตายตั้งแต่5 โมงแลง5 โมงเช้าขึ้น
อืม
ขึ้นได้ยังไง เป็นจังเกิดบ่
5 โมงเช้า5 โมงแลงหยุดหายใจไปแล้ว
ก็บ่หยุดโดนโดนสิวูบวาบวูบวาบตัวนึง
เขาเดียวเข้าโรงพุ่น
อันผู้เพิ่นไป
เขาเดียวเข้าโรง
เอาฟืนนั่นเพิ่นว่า เขาฆ่าคนสมัยก่อนเพิ่นฆ่าน้ำฮ้อนไว้ถ้าล่างคนตายแม่นบ่
ครับ
เพิ่นล้างน้ำฮ้อนไว้ ถ้าล่างคนตายพอดีเพิ่นว่าขันมันตายมันคือถึงมือมันคือจะอ่อนแท้ถิ่มไปใส่มันก็แล้วไม่ไงนั่นน่ะ
อ๋อ แต่ส่วนมากเขาว่าตายแล้วว่าติ
ส่วนมากเขาว่าตายแล้ว
เขาว่าคุณตาตายแล้ว
นั่นล่ะ ครับ ขันเป็นคนสมือนะ ขันมันมีตู้เย็นจังสมือนะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
<laughs> อันนี้แต่ก่อนบ่มีตู้เย็นจั่งซี้เนาะ
บ
บ่มีโร่งเย็น
ตั้งแต่เอากันไปเผาก็ยังใส่เกียนไปเนาะ
อืม
ว่านั่นเลยนี่ตายสองเทื่อแล้วแต่ว่าเด้ออาหารเขานี่เมืองนั่นเด้อ
เมืองนั้น
คือกันกับเฮา
แม่นบ่โอ้แสดงว่า พ่อใหญ่ไปเมืองนรกหรือเมืองสวรรค์นี่
บ้านเขาเนี่ยเป็นหมู่บ้านเฮาคือบ้านเฮาเนี่ยล่ะแต่ว่าเขาเด้อ สิเป็น จังสีเด้อ
อืมสีเหลือง
สีนี่สีเหลือง สีคือผ้าเหลืองผ้านี่ล่ะ
อ๋อ
เขาได้นี่
เขากินนะ
เขากินเขาเมืองผีล่ะ
เขาเมืองผี
หมากับหมาคือหมาเฮา มีบักขี่เรามีบักอาเซาะอามาเซาะบ้านเมียนมุ้ยกับเมียนมีเบิด
เอออะไรหยังน้อนี่เนาะผมฟังบ่รู้เรื่อง
เมน
คือว่า บักขี่เมาในหมู่บ้านมันบ้านนั่นคือบ้านเฮาก็มี
อ๋ออยู่ในเมืองนรกอะ
นั่นล่ะ แบบว่ากันอะไรเมืองบ้านเขาเมืองผีนั่นน่ะ
เมืองผีไปเว้าง่ายๆเมืองผีเนาะ
เมืองผี เมืองผี
อ๋อคุณตานี่ไปเมืองผีมาแล้ว
มีคือกัน ไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว
แต่ว่า ถ้าผมกินอาหารเขานี่ขึ้นบ่ได้ หิวสิตายก็บ่กิน
อ๋อหิวแค่ไหนก็ไม่กิน
เราโทษเขาเดี๋ยวโอ้ยน้ำเหลืองเลยหุ้ย หอม
อ๋ออันนี้ตายคืนอีหลี
คือดีหลี
นี่นั่งอยู่ทั้งผีกันเลยครับพี่นี่คุณยายก็บอกว่าคุณตาแกตายฟื้นตาย
ถามบางย่ายน่ะตั้งแต่ว่าท่านใดกันนั่น เพิ่นเว่าว่าสิไปงานเฮ็ดดีผมก่อนจักสิไปเกี่ยวเขาน่ะ
อ๋อ อ๋อ
จะได้มาเป็นแฟนเพิ่นบุนี่
<laughs> ตายสองรอบฟื้นขึ้น
ตายตั้งแต่น้อยตายแต่ทำมูนี่ล่ะ
ตายเนาะ อ๋อ ฟื้นขึ้น
ฟื้นคืนคือกัน
มารอบสองนี่อายุเท่าไหร่ที่ว่าฟื้นขึ้นนี่
ประมาณเท่าไหร่วะ
อ๋อยมบาลยมบาลย่าน อ๋อ
มัน
อยู่
เป็น
ในเมืองผีเป็นจังไดเล่าผมฟังในเมืองผีเมืองผี
เมืองผีนะเด้อ
ครับลงไปจังไดเป็นมันเป็นจังไดเมืองผี
ที่ผมไปนี่ผมมาว่าผมบ่แม่นตายที่ผมซักผมหยังดิ่นก็เจอกยาเศร้ายุงเศร้าใหญ่นั่นบ่แม่นเด้ม่วนฟ้อนม่วนไปนำเขา
อ๋อ
นี่เว้าอีหลี
โอ้
มาในขึ้นไปขึ้นเห็นรถก็เลยขึ้นไปนำเขา ผมเป็นคนมักมวน
เป็นคนมักม่วน
มันไปตบขางรถเขาเต้นกระทืบ มีผู้หนึ่งล่างไง
ครับ
หัวขาว ไอ หัวขาวจูนพูน โตเพิ่นก็เหลียวไปเห็นดำแห้งโพด
ครับ
หรือเห็นแต่แก้วขาวแกกแสกกับตาเหลือมแมบแมบผมผลประมาณนี้ ผู้หนึ่งผู้ล่างไงผู้นั่นล่ะ เพิ่นตีตีกับบ่ลง
อืม
บัดนี้เดี๋ยวจะปากสูเพิ่นว่าเท่านั้นได้นี่ เท่ารูปร่างไงน่ะเท่าผมยาวน่ะนั่นล่ะ
รูปร่างใหญ่ อ๋อ
เดี๋ยวกูจะเอามันลงจะไหนกูหนวกหู รำคาญ พอผมเผลอปั๊บเพิ่นถีบตก ปากคาบดินทรายเต็มปาก
เออ
ปั๊บขึ้นมาว่าวิลีเลยนี่ก็ได้ตัวเลย
ครับ ครับเว้าอีหลีครับครับ
นั่นถามเบิ่งย่ายนั่นพี่กันมองเบิ่งนางเงี้ยงกันนั่น
อ๋อ ครับ
ผมนี่มันเกินไม่ได้นี่ สังทองแบบไหนแบบนั้นบ่
อ๋อผมไม่ได้เกิดใหม่
เกินไม่ได้
ครับ
เกินไม่
โอ้เข้าไปนี่มันคือเมืองมนุษย์เลยเนาะ
คือบ้านเฮานี่ล่ะ
แต่ว่าสิมีผู้นำผู้หนึ่งใหญ่กว่าหมู่
มีผู้ใหญ่บ้านมีกำนัน
โอ้มีผู้ใหญ่บ้านมีกำนัน
คนรับจ้างพวกมีรถแทรกเตอร์มีรถสิบล้อมีเบิดเมืองผีเขามีคือกันกับเฮา
เมืองผี
แต่ว่าเขานี่คือเสือเจ้านี่ล่ะ
อ๋อเขาข้าวสีเหลืองสีเหลืองสีนี้นะครับสีนี้นะครับสีนี้สีนี้สีนี้
สีนี้ สีนี้สีนี้สีนี้ เขาเมืองผีนะ
ข้าวเมืองผี
อันนี้ผมบอกอีนี่ผมเป็นโกหกเด้อนี่เด้อ
โอ้ครับครับสาธุผมก็บ่ได้ว่าคุณพ่อโกหกนะครับคุณตาโกหก <chuckles>
บ้านนี่
โอ้
กลับมาบ้าน ยาอีหยังกับบ่มีสิกินแม่แย่นั่นเพิ่นว่ามันบ่ตายหรอกมันตายมันจะอ่อนจังซี่
ครับ
คือบุญผลบุญผมนี่คือสิบ่หมดว่ะ
บ่หมดแม่นบ่
คือว่าสิสร้างเคยสร้างน้ำทำบุญมากเลยบ่ตายง่ายนะ
อ๋อ
เลยสิเป็นบุญค้ำสู้กับหยังอยู่
ไปแต่ว่าคล้ายๆว่าไปเที่ยวเมืองผีตัวนี้
ใครว่าไปเที่ยวเมืองผี
ไปเที่ยวเมืองผี
ผู้สาวนี่งามงามเขาอยากให้กินข้าวกินน้ำน้ำก็บ่กิน
ครับ
เขาแพงเราโทษให้ก็บ่กิน แพงให้หยังก็บ่กิน มาฮอดบ้านมานี่เมื่อย เมื่อยเนาะมานี่แม่ไงนั่นละเราตายละ ตายปีแล้วมานี่ละ
ครับ
แต่ว่าได้ไปเห็นบุญน้ำเพิ่นอยู่
อืม
นี่อยู่บ้านคนไกล
โอ้บ้านใกล้ๆกันว่าติ
มาใกล้ๆกันผู้นั่นแหละผู้อุปถัมภ์ค้ำสู้
อยู่ในเมืองผี
บ่แต่พ่อใหญ่นี่เป็น ไอ้สลบอยู่นะ
อ๋อสลบอยู่
สลบอยู่ชื่อว่าแม่ใหญ่หนู
ครับ
ญาติกับญาติของอัน ยายนี่ละ
อืมญาติของคุณยายนี่เนาะ
ญาติของคุณยายนี่ละชื่อว่าแม่ใหญ่หนูเพิ่นเป็นครูเอาอุปถัมภ์ค้ำสู้ว่า
ครับ
ก็เลย เราไปเอาน้ำมนต์อยู่วัดพุ่น วัดบ้านหัวสนามนี่
ครับไปเอาน้ำมนต์มาอยู่วัด
<laughs> น่ะบ่มีหยังเบิดปัญญาหรอกคนว่าซั่นดอก
โอ้บ่ฟื้นแล้ว
สมัยตะกี้นี่ มันบ่มียาทหารชายก็มีแค่อนามัยน้อยๆเอาเปาะ
อืม
สมัย
ครับ
ผมเป็น
ตอนนั้นได้ป่วยได้หยังบ่ที่ว่าตายนี่
ไข่ปลา
อ๋อเป็นไข้ป่า
ไข่ปลา ไข่ปลา
ตอนสิขึ้นมานี่มาจั่งใดตอนสิออกมาจากเมืองผีนี่มาแบบใด
ตอนจะออกมาจากไหน
ตอนสิออกมาจากเมืองผีนี่
โอ้ยมันขึ้นรถไปน้ำเขาบ่ได้ก็เลยมา
อ๋อง่ายๆเพิ่นมีรถไปเพิ่นมีรถ
เพิ่นถีบตกรถเนาะก็เลยแล่นนำรถบ่ทันก็เลยกลับคืนบ้าน
อ๋อก็เลยฟื้นด้วยนี่
ฟื้น
อ๋อเว้าง่ายๆถ้าว่าก็คือไปนำเขาบ่ได้เขาบ่ทันแค่ว่าดวงบ่ถึงฆาตแหล้วเนาะ
สิแม่นล่ะวะ ก็ยังว่า
อืมพ่อใหญ่แสดงว่าดวงบ่ถึงฆาต
หลวงสึกขาด
เขาถีบ เขาถีบลงรถ
ผมคิดว่าสิอยู่ได้ฮอดอายุ75ปีปัด
อ๋อตอนนี้อายุ75
75แล้ว
ช่วงเป็นตอนนั้นอายุเท่าใดประมาณ
ประมาณช่วงตอนนั้นนะ อย่างน้อยก็ต้อง คันว่า30เป็นให้เรา27
อ๋อ
ตอนนั้น
พ่อใหญ่ชื่อจั่งใดบอกชื่อได้บ่ครับพ่อใหญ่
ชื่อเล่นคือว่าพ่อใหญ่เอก
อ๋อพ่อใหญ่เอก
ชื่อเล่น
หรือคุณตาเอกนะครับอืม
ชื่ออีหลีคือนายสุพรรณตอนลำ
สุพรรณตอนลำ
นายชื่ออีหลี
ครับ
ชื่อในทะเบียนบ้าน
คือในทะเบียนว่าตายแล้วฟื้นไปเที่ยวเมืองผีเนาะคือเมืองมนุษย์เราเลย
ตายแล้วฟื้น ไปเที่ยวเมืองผี คือเมืองมนุษย์เฮา บาดนี้กลับมาหมู่ผู้สาวหมู่ผู้แสหมู่เขาหักพ่อใหญ่นี่นะ
ครับ
บ่แม่นเขาหักแบบแฟนเด้ เพราะว่าพ่อใหญ่นี่เป็นคนซื่อ
ครับ
เป็นคนซื่อกับหมู่ผู้หญิงผู้ยานี่ ไปไสเขาต้องส่วนคนบ้านหัวสนามนี่รุ่น
อ๋อ
เขาต้องส่วนพ่อใหญ่เพราะว่าคนซื่อ ซื่อจนเซ่อว่าซั่นดอก
<laughs>
แต่ว่าคนเว้าตลกเป็นแต่ว่าหัก
ครับ
บ่สุงสิงเรื่องมื้อนี้
บ่สุงสิง
บ่เขาว่าเขานับถือเจ้าของแล้วก็เลยให้เขานับถือไป
อืม
โอ้ย ฝ่ายกูคือหลายแต่สู ฝ่ายข่อยนี่แหละผูกเจ้าไว้ว่าให้เจ้าขึ้นมา ข่อยสิแต่งงานกับเจ้าอู้แต่งงานเป็นทุกคนนี่ละมาทุกคนนี่แหล้ว ฟ้าที่หาคนกูอยู่ไว้ลือเรื่องเรื่องระบายมาดีเลย
อ๋อ อ๋อนี่ก็เนาะครับก็ประสบการณ์เนาะ
ประสบการณ์
ตายแล้วฟื้น
ที่ล่มลงที่ล่มไป
โอ้ ไปเที่ยวเมืองผี
ไปเที่ยวเมืองผี เมืองเขาคือเมืองเฮา
เมืองเขาคือเมืองเราบ่เป็นตาย้านบ่ลงไปนั่น
เมืองเฮา บ่
บ่เป็นตาย้าน
บ่
มันเป็นจั่งซี้บ่ให้ผมถามแหน่มันคือจั่งไอ้ที่ว่าเขาไปแทงกันปีนต้นงิ้วปีนหยังบ่
บ่เห็นบ่ทันฮอดเมืองนรก
บ่ทันฮอดเมืองนรก
บ่
อ๋อ
ฮอดแค่เมืองผี
แสดงว่าไปฮอดนรกอาจสิกลับคืนบ่ได้
อาจจะกลับขึ้นบ่ได้แม่น
<laughs> อาจสิกลับคืนบ่ได้เนาะ
เป็นแค่เมืองผี
อ๋อฮอดแต่เมืองผีเนาะอันดับอันแรกด่านแรกเลยต้องพ้อคนใหญ่ๆก่อนเนาะ
โอ้ยคันพ่อใหญ่นั่นนะ
ป้าเฮ็ดอีหยัง
อาจสิเป็นจ่ายอมพี่บานก็บ่ได้ก็ว่าได้
อ๋อ
เพิ่นถีบตกรถน่ะนะ
ครับ
โอ้เป็นหนึ่งเป็นแห้ง
ครับๆโอ้อันนี้ก็เป็น
ลูกได้เมียอยู่บ้านของเมือง
อืม
ที่จะผ่านมาล่ะ
ครับ
ได้รวมกันสองคน ลูกผู้หญิงทั้งสองตายตายแล้วแม่ผู้หนึ่ง
ครับ
เหลือนี่ยังอยู่ผู้หนึ่ง อายุ40กว่านี่มันก็มาหาพอบางไปบางสองหมื่นละ
อื
ไปบางสองหมื่นละมาหาพออยู่นี่
ม ครับ
ก็บ่ได้ถิ่มลูกคือเขาเด้ มีเงิน9 บาท20 บาทก็เอาไปให้ลูก9 บาท 20 บาทถือว่าหลายนะสมัยก่อนสมัยปัญญานะ
อ๋อ ครับ รักลูกเนาะ
หักลูกลูกมันก็บ่ถิ่มเฮาได้บัดนี้
รักลูก ครับ
เออ แต่ว่าลูกคือกันคือกันมันถือกันถือกัน
อีนั่นมานางเป็นตะตกนั่นแหม
ถือกันแห้ง
ครับ
คือกันว่าลุง
อ้ออันนี้ก็ เรื่องราวเนาะครับไปเที่ยวเมืองผีเนาะครับ
เรียนเมืองผี
อืม
เป็นคือเฮาผู้ใดเมืองไปเมืองผีนี่สิสบายบ่แม่น
เป็นคือเรา
ถ้าบักเสียอาเซียไปเที่ยวไสมันก็สนุกมันหันมันจังสิถือ
อ๋อ
ถ้าคนเคยรับจ้างก็ เคยรับจ้างไปก็หารับจ้างคือเขา
อ๋อเป็นจั่งซี้อีก
เป็นจังซี่อยู่แล้ว
คนอาเซียไปก็เป็นเสี่ยเมืองผีอีก
เป็นเสีย
เป็นอาเสี่ยเมืองผี
เป็นอาเสีย
ฮ้วย
มีรถแทรกเตอร์มีรถ10 ล้อมี พุ่นแล้ว
โอ้เป็นจั่งซี้ตั่วนี่แหม
เป็นจังซี่ข้างๆเลยเลยเขาคิดว่าผู้ขาโง่น่ะนะเดี๋ยวเขาจะเอาพญาโง่โง่อะบ่อยากเว้า
โอ้เว้าไปแล้วสิว่าโม้เนาะ
เขาคิดว่าอู้เขาอันนั้นอย่าไปเสือเล่าพญาเอก เขาล่มหลวง
<laughs> ครับผม <chuckles> เออครับๆแสดงว่าโอ้ไปผีก็มีเถ้าแก่ผีก็มีเสี่ยผี
มี เสียมี
อ๋อมีคนเฮ็ดงานคือกันหมดเลยตั่วนี่ โอ้คล้ายๆว่าไปอยู่อีกโลกหนึ่งเด้อเนาะนี่
โอ้คนละโลกเขาอยู่แถวๆห้านี่แหละอยู่นี่แหละ
อ๋ออยู่แถวๆละแวกเรานี่อยู่เนาะ
น้ำกันนี่แหละอยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ
ครับ อ้าวขอบคุณคุณ ตาหลายๆเนาะครับนี่ก็ เล่าชีวิตประสบการณ์นะครับไปเที่ยวเมืองผีบอกง่ายๆ
เรียกเมืองผี
ตายแล้วฟื้นนะครับไปเที่ยวเมืองผี นะครับ ก็ ขอบคุณคุณตานะครับสำหรับคลิปนี้เออ